สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงครับวันนี้ก็เป็นวันโชคดี คุณแม่สุภาพ ของเราเป็นแม่ของผมอีกเป็นแม่ของผมนะครับเพราะว่าแม่สุภาพรับผมเป็น
ค่ะสวัสดีค่ะ
บุตรบุญธรรมแล้วครับผม
ลูกแม่ลาลาลูกโก
<laughs> ครับผมลูกผม
วันนี้มีโอกาสมาทานข้าว
ลูกเคยล่า ครับผม
มาทานข้าวกับลูกชายล่า
ครับผมลูกชายล่าครับผมแม่
ชายล่าลูกโก
ครับผมลูกชายล่าอย่างเดียวไปแม่
เพราะว่า เมื่อคืนไปนอนที่
ครับ
โรงแรมรีสอร์ท
ครับผม
ของป๋ามด วันนี้คือพักผ่อน
ครับผม
หนึ่งวัน
เดี๋ยวต้องหางานให้ได้ครับผมแม่ได้
ค่ะ พักผ่อนแล้วก็นอนตื่นขึ้นแล้วก็คุณแม่ก็เลยมีโอกาสนี่แหละ
ครับ ครับผม
ลูกชายพามาทานข้าว
ครับผม ครับผมแม่ครับกราบขอบคุณแม่ครับ
ขอบคุณขอบคุณลูกชายป๋ามด
ครับผมต่อไปจะไม่พลาดแล้วแม่กินข้าวบ่ายไปหน่อยแต่พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวข้าวถึงถึงประมาณแปดเก้าโมงข้าวต้องถึงห้องแล้วครับผมแม่ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็พี่อำนาจครับผมเอ่อ
สวัสดีครับ
บุคลากรของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ของเราอีกคนนะครับผม
ครับ
อ่าแล้วก็
ถามว่าพาไปกินก๋วยเตี๋ยวครับอร่อย
อ่า ครับผมกินก๋วยเตี๋ยวหน่อยครับ
แต่ยังไม่กินแต่น่าจะอร่อย
ครับผม อ่าแล้วก็คือคุณสู่สายใยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สู่สายใย สู่สายใย
มาเด้อค่ะพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยว
ครับครับผม
นะคะ
ครับก็แม่ติ๋มครับแม่ติ๋มของเราครับแม่ติ๋ม แม่ติ๋มของเราครับผมก็มานั่งทานก๋วยเตี๋ยวกันเมื่อคืนนี้ก็นอนกับอยู่กับสายใย ครับผม ก๋วยเตี๋ยวนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับผมอร่อยร้านนี้ร้านเจโต ร้านเจโต ร้านเจโต ก็รู้จักอยู่มานานผมก็รู้จักร้านเจโต นะครับผม ร้าน ทั่วไปของร้านนะครับอยู่ที่พัทยา ร้านเจโตพัทยาผมมาทุกครั้งผมก็จะมากินครับผม มากินที่นี่ตลอด มันมีทุกอย่างครับมันมีร้านผมจะพาชมร้านนิดนึงอีกสักคลิปนะครับผม มีวันนี้อาจจะวันนี้วันอะไรอะหนูหนูวันอะไรเนี่ย
วันนี้วันจันทร์ค่ะ
วัน วันจันทร์อ่าวันนี้คนจะเงียบสักนิดนึงทุกทีมันจะเยอะครับผม อันนี้ก็มีร้านขายทั่วไปนะครับผม ผมก็ลืมเอาไมค์มาอีกแต่ก็ผมพยายามพูดข้างข้าง ข้าง ลำโพง ครับผมเนี่ยทั่วแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยความเคารพครับคลิปเราไปเรื่อยๆสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับวันนี้ขายดีไหมวันนี้คนน้อยนะพี่นะ เออ เหลือเหลือ ครับ รวยๆครับแฟนคลับทุกทีแทงหวยก็ขอให้ถูกครับผมสวัสดีครับพี่ อันนี้ก็จะมีห้องกาแฟกาแฟครับผมทุกสิ่งทุกอย่างร้านจะเป็นแบบนี้ครับผม ครับผมอันนี้เราถ่ายบรรยากาศ ของร้านนะฮะ อันนี้ก็พาแม่สุภาพมาทานข้าว ทาน ข้าวแม่สุภาพเขาจะไม่ทานเนื้อไม่ทานอะไรเงี้ยก็ทานได้นิดหน่อย เอ่อ อาหารที่เป็นไม่ใช่สัตว์ใหญ่อะไรเงี้ยแม่สุภาพเขาเขาจะไม่ทาน ครับผม คลิปนี้ก็มาถึงนี่ครับผม คนทั่วไป อ่ะ เดี๋ยวเราถ่ายเจ้าของร้านหน่อยครับผม นี่ลงคลิปสวัสดีครับคุณพี่อันนี้พี่สาวครับผม มากับเอ่อเจ้าของแม่สุภาพแม่ของบอสโจ เอ่อแม่ของเอ่อบอสโจ ยมนินทร์เจ้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาทานก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็คือเจ้าของร้าน เอ่อเจ๊โตตัวจริงเสียงจริงชื่อเสียงโด่งดังมหาศาล
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเอ่ออะไรอ่ะ เปิดร้านตั้งแต่ร้านแรกอยู่ที่ไหนนะ
สายข่าว
สายสามแล้วก็จังหวะเอ่อเจ้าของที่นะ
เออไล่
เออเจ้าของที่ก็เอาไล่
ขายที่
เออไล่ที่ขนาดมาอยู่ในริมทางรถไฟลึก คนก็ยังเยอะอยู่นะ
เยอะเนาะ
เออคนเยอะแล้วจะเอาเงินเก็บไปไว้ไหนหมดครับ
ฮะ สาธุลูกให้ลูก
ไอ้ลูกเออแล้วก็ ฝาก พี่ด้วยกันสาวน้อยเพชรแพนมาเล่นก็ฝากลูกค้าลูกอะไร ติดตามชม นะฮะคุณพี่ฮะ
ได้เมื่อไหร่เมื่อไหร่มาสาวน้อยแสน
ก็เดี๋ยวดูก่อนฮะเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
มาเมื่อไหร่
ไม่รู้ ครับผม
มีคนขอสาย
หาแม่ตามสบายครับแม่ครับ
ค่ะค่ะ
โอเคทำตามสบายครับผมอันนี้คือเจ้าของร้านนะครับผมเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นผู้บริหารมายาวนานตั้งแต่
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
เล็กๆร้านเล็กๆจนอย่างนี้
อะไรร้านก็ไม่ได้ใหญ่เหมือนร้านอื่นร้านเล็ก
ก็คนติดเยอะเหมือนกันนะ
นะ
เออคนกินเยอะ
จ้าเจ๊โตค่ะ
ครับ ครับผมอาโตตามสบาย
ฮะร้านยังไม่ปิดปิดสี่โมง
ปิดสี่โมง
อยู่
ครับอันนี้เนี่ยเราจะเป็นตั้งร้านเนี้ยผมถ่ายบรรยากาศเผื่อแฟนคลับ เอฟ ซี มาพัทยาก็ร้านเจ๊โตมาเลยอร่อยอร่อยมากก๋วยเตี๋ยวก็ อยู่ข้างๆเป็นรางรถไฟ เอ่อของพัทยานะครับผมใกล้สถานีรถไฟพัทยา พูดแม่ลืมมาคลิปนี้ขอกราบขอโทษด้วยครับ อยู่ในรถไม่ได้เอามาแต่ก็ผมพยายามพูดดังที่สุดแล้วครับ ทุกครั้งก็ค่อยๆแก้ไขปรับปรุงไว้ได้แฟนคลับ เอฟ ซี ครับผมด้วยความเคารพเพราะว่าผมก็ ก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับเอ่อติชมมาได้ครับคลิปผมเพราะว่า ผมก็จะได้ปรับปรุงไปเรื่อยๆมันจะได้เอ่อ ลงช่องไปหรือว่าถ่ายภาพไปหรือว่าเอ่อ อะไรอะไรต่างๆมันก็จะดีขึ้นในช่องของผมครับผม น้อมรับด้วยความเคารพครับ แนะนำครับผม อันนี้ก็แม่ติ๋มครับ
อะไรค่ะ
แม่ติ๋มครับแม่ติ๋มอร่อยไหมครับแม่ติ๋ม สุสายใยครับพี่อำนาจพอได้ไหมครับพี่อำนาจสัมภาษณ์นะครับ
อร่อยมากเลย
อร่อยไหมนะ
เดี๋ยววันหน้าพาเจ๊มากินเจ๊ลำพันอ่ะ
ครับ ก็ครับผมซอซอซอฮะ
ชอบแบบนี้ มันหากินยาก
และ
ผมไม่เคยว่ามีร้านอาหารอยู่แถวนี้ไม่รู้
อ่ะมาอร่อยไง
แต่มาพัทยาเมื่อไหร่ไปพักที่บ้านเพื่อน
แล้ว อ๋อ
แต่เขาไม่ชอบเพื่อนผมมันเป็น
อ๋อ เหรอ
เพื่อนเจ๊นะ
ต่อไปพักที่ไหนไม่ได้พี่อำนาจต้องพักกับผมอย่างเดียวมากินด้วยกัน
เขาตโน เพื่อนฝรั่ง
อ๋อครับผม ครับ
แต่ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ภูเก็ต
ครับแม่ครับแม่ตามบายครับแม่ครับโอเคขอขอสักคลิปครับว่าโจให้ได้สามคลิปคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองแล้ว ค่อยๆทำไปตามเจ้านายบอสโจสั่งก็ต้องทำแล้วก็ผมทำด้วยมีความรู้สึกว่าผม ผม เอ่อได้ถ่ายได้พูดคุยอะไรเงี้ยผมก็มีความสุขครับผมก็ใช้ได้ อันนี้ก็พนักงานก็พัก อันนี้อยู่มานานแล้วครับคนนี้อยู่มานานเจอผมมาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ไปไหนเลย <laughs> แล้วอยู่นี่สบายใช่ไหม สบายครับผม นี่เราก็รู้ครับผม อันนี้มือกุ๊กใหม่ครับพี่ผู้ชายไปไหนพี่ผู้ชาย อ๋อเขานอนแล้วมีกะกะเปลี่ยนเวลา ครับผมคลิปนี้ก็ อยู่ร้านเจโตนะครับผมร้านเจโต วันนี้คนอาจจะน้อยหน่อยนะครับผมทุกครั้งนี่ต้องมีสำรองที่นั่งหน่อยเพราะคนเยอะ ครับผม ครับผม ครับผมอ่าครับผมคลิปนี้ก็อ่าป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอให้แฟนคลับ เอฟ ซี และทุกๆคนที่ดูคลิปนี้ มีความสุขตลอดไปมีโชคมีลาภมีวาสนาพระคุ้มครองป๋ามดสวัสดีครับผมจบด้วย จบด้วยจบด้วยแม่สุภาพเอ่อให้แฟนคลับ เอฟ ซี มีโชคมีลาภมีวาสนานะครับแม่สุภาพครับ
ครับ ขอ
ที่ก็ครับผม
ขอให้ เอฟ ซี ทุกคน
ครับผม
มีสุขมีลาภได้ใกล้มือแล้วเนาะ
ครับครับแม่ครับ
ใกล้วันแล้ว ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณมากครับแม่กราบแม่ครับผมกราบสวัสดีเลยครับ
สุขๆมันหมาลำลำรวยๆสุขๆทุกคนเด้อ
ครับแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีขอให้รวยๆครับสวัสดีครับผม